หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา บี เอ็นเค
บี เอ็น เคโฟร์ทีเอทค่ะ
โฟร์ทีเอทค่ะ
วันนี้ครบรอบหกปีของพวกเราด้วย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเกิด หก ขวบนะคะของ บี เอ็น เค โฟร์ ที เอท นะคะ ก็เรียกว่าหน้าใหม่หน้าเก่ากันก็มีพอสมควรค่ะ
เป็นความตั้งใจของพี่เชอร์ด้วยไหมคะที่เราเลือกเป็นวันนี้
ค่ะ คือตอนที่ plan งานกันไว้ค่ะ ว่าจะมีซิงเกิลที่ สิบสี่ เนี่ย ก็แบบเอาไงกันดี เพราะมันก็ค่อนข้างเอ่อกระชั้นชิดที่จะทำงานนี้ แล้วก็เออเราจะเปิดตัวตอนไหน อันไหนจะเหมาะสมกับช่วงเวลาที่สุด แล้วก็แบบเฮ้ย มันตรงกับงานเปิดตัวพอดีเลยเอ้ยวันครบรอบพอดีเลย เอามาเป็นวันเปิดตัวเลยไหมฉลอง หก ปีไหม เพราะเราก็ไม่ได้ฉลองทุกปีอยู่แล้ว บางทีแบบอ่ะห้าก็แค่แบบเออฉลองนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้แบบมีจัดงานอะไรยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย วันนี้ก็เลยแบบเอ้ยไหนๆก็ครบรอบ หก ปีในครั้งนี้พอดีนะคะ แล้วก็เชอก็มีการประกาศแกรดออกมาด้วยนะคะ ก็เลยแบบเอ้ยงั้นเป็นวันที่สองมิถุนาอาจจะเป็นวันที่เหมาะสมก็ได้ค่ะ อืมก็พอดีเลย
ซึ่ง ซิงเกิลนี้ก็เรียกว่าเป็นซิงเกิลอีกหนึ่งซิงเกิลสำคัญของ บี เอ็น เค โฟร์ ที เอท ด้วย
ขอบคุณค่ะที่ให้ความสำคัญขอบคุณนะคะ
นะคะ พูดถึงเนื้อเพลงกันหน่อยดีกว่าสำหรับเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ถ่ายทำ เอ็ม วี ไปบางส่วนแล้วนะคะ ตัวเนื้อเพลงก็แน่นอนค่ะมาจากคอนเซปต์ว่าฝาก บี เอ็น เค โฟร์ ที เอท ด้วยนะคะ ชัดเจนอย่างง่ายดายนะคะ ถ้าเกิดได้ฟังเพลงเต็มๆ ก็ทุกคนน่าจะ get feel ว่า เอ้ย เอ่อ คนที่เขียนเพลงขึ้นมาเนี่ยเขาเขาแบบว่ามองเชอประมาณไหน แล้วเขารู้สึกว่าเออเชอเนี่ยน่าจะอยากทำซิงเกิลเนี้ยเพราะแบบนี้แหละ ซึ่งตอนที่เชอได้ฟังเนื้อเพลงครั้งแรกเชอก็แบบ นี่คือสิ่งที่หนูอยากสื่อสารแต่หนูเรียบเรียงเป็นคำพูดออกมาไม่ถูกเหมือนกัน ดีใจมาก เอ่อ ต้องขออนุญาตนะคะ มีข้อมูลไหมคะ ใครเขียนเพลงนะคะ ใครเขียนเพลงนะหนูจำไม่ได้หนูนึกไม่ออก พี่พี่ก๊อฟอ่ะ
ทีมเขียนเพลงใช่ไหม
ไลน์หาครูเอแป๊บ
ตอนนั้นตอนนั้น brief ยังไงอะตอนที่เชอแบบ
คืออันนี้เป็นการบีผ่านครูเอนะคะ ก็คือจริงๆ หนูจำได้นะ หนูรู้ชื่อมาแล้วว่าใครเป็นคนแต่ง แต่ขออนุญาตขอ recheck แป๊บเดียวนะคะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะอ่าเอาแค่คอนเซปต์ที่หนู brief
คอนเซ็ปต์ที่หนูรีบไปก็คือ เอ้ย หนูอยากส่งต่อที่นี่ แล้วก็ เอ่อ ครูเขาก็พยายามหาคำว่าแบบว่าเอาอันไหนดี พี่เอเราอองฟองของเราว่าแบบเอาคำไหนเป็น เป็นธีมหลักของ ของเพลงนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไปนั่งดูเชอสัมภาษณ์ไปนั่งดูเนี่ย เรานึกขึ้นมาได้ว่าเชอชอบใช้คำนี้มากเลย ฝาก บี เอ็น เค โฟร์ ที เอท ด้วยนะคะ ที่ทุกคนรอกันอยู่เป็นประจำอะไรเงี้ย แซวกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ว่าจะฝากผลงานฝากน้องๆด้วยนะคะ ฝาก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 นู่นฝากนี่อะไรเงี้ยเขาก็เลย เฮ้ย อันนี้แหละมันตัวเชอมากเลยที่คอยแบบคอยฝากนู่นฝากผลงานฝากนู่นฝากนี่อยู่ตลอด เขาก็เลยเอามาเป็นหัวข้อใหญ่ในการเขียนเพลง แล้วก็ในการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา แล้วก็ตัวบีของเชอก็คือแบบอยากได้สไตล์ โฟร์ ที เอท กรุ๊ปที่แบบว่าเอ้ยน่ารักสดใสเพลง สดใส เพลงสดใส น่ารัก cheer up มีความ BNK โฟร์ตี้เอท บ่งบอกถึง Bangkok ด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากไม่ว่าจะ BNK โฟร์ตี้เอท หรือว่าที่กรุงเทพหรือว่าที่ไหนก็ตามเพลงนี้จริงๆใช้ใช้ขอฝากได้หมดเลยแบบฝากได้ไหมฝากสิ่งนี้กับทุกๆคนต่อฝากต่อไปกับคนรุ่นใหม่ หรือว่าคนที่จะดูแลรักษาในพื้นที่พื้นที่หนึ่งหรือของอย่างหนึ่งต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ไปเขาเรียกว่าประยุกต์ใช้ adapt กันได้ต่อไปได้ด้วยค่ะ
ในส่วนของ member เองก็มีทุกรุ่นเลยรวมไว้อยู่ในเพลงนี้
ใช่แล้วค่ะ ขอย้อนนิดนึง เดี๋ยวจะมีโครงงาน เอ้ย โครงงาน
โครงการโครงการ
ขออภัยค่ะ ขอเดี๋ยวจะมีโครงการที่ได้ร่วมมือกับทางกทม ก็คือกับทางกรุงเทพมหานครนะคะ ที่จะเป็นความร่วมมือในชื่อโครงการว่าฝากจุดๆๆด้วยนะนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะแบบว่าฝาก BNK โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะ ฝากกรุงเทพด้วยนะคะ ฝากเด็กๆรุ่นใหม่ด้วยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไปเติมคำกันเอา แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีไปตามชุมชนต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่ชุมชนต่างๆ ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงเย็นเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะคะ
มาพูดถึงน้องๆ คนอื่นๆ เป็นเซมบัตสึในเพลงนี้กันบ้างดีกว่า มีใครติดซิงเกิลเป็นครั้งแรกบ้างคะ
ครั้งแรกค่ะสองคนสามคน
โอ้เป็นยังไงบ้างเด็กๆ กับการติดซิงเกิลนี้เป็นครั้งแรกด้วยให้หนูขยับมาได้ไหมลูก
มาเลยสองคนสามคนมาเลย เป็นไงคะ
ค่ะ ก็ตอนแรกหนูก็แบบว่าไม่คิดว่าตัวเองจะติดเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ ชื่อมารีนค่ะ รุ่นที่สี่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็รู้สึกตกใจแล้วก็ดีใจด้วยค่ะที่แบบว่าได้อยู่ในซิงเกิลพี่เฌอค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะสองคน
ค่ะ สวัสดีค่ะโยเกิร์ตรุ่นสามค่ะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซิงเกิลนี้ แล้วรู้สึกว่ายิ่งพอเป็นซิงเกิลพี่เฌอก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆ เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาอยู่ในซิงเกิลนี้ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
เสียงดังๆเลยลูก
เดินหน้ามาหน่อยลูกป๊อป
ค่ะป๊อปเปอร์รุ่นที่สามค่ะ ก็ติดเซมบัตสึครั้งแรกก็อยู่ในซิงแกนของทางโยชิเลย ก็ตอนแรกก็รู้สึกปนกันไปหมดเลยค่ะว่าเสียใจนะแต่ก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ให้สมกับที่พี่เฌอไว้วางใจให้ติดซิงค่ะ
เย้
ขอขอตัวแทนรุ่นหนึ่งพี่โอลิหน่อย
ไม่ใช่ตัวแทน
ตัวแทนรุ่นหนึ่ง ถามความรู้สึกของพี่เฌอหน่อยเอามาใกล้ๆมาหน่อยลูก
อ่ะแทรกแทรกมานี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดินเลยเดินเลยค่ะเดินเลย
เดินเลยค่ะ
ค่ะ เป็นตัวแทนรุ่นหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาซ้อนร่วมร่วม <laughs> ในซิงเกิลนี้แล้วก็เออก็จริงๆมิโอริรู้อยู่แล้วว่าเออซิงเกิลสิบสี่ก็จะเป็นซิงเกิลแรกของพี่เชอร์อยู่แล้วรู้สึกแบบก็ก็เศร้าก็จริงแต่ก็ดีใจที่ได้เออมีเพลงของพี่เชอร์ด้วยแล้วก็เออนั่นแหละค่ะ มันดีใจเลยเสียใจเลยเศร้ามันทุกอย่างมัน <laughs> ทุกอย่างเลยใจแต่พวกเราก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว
แต่ก็ทำเต็มที่ใช่ไหม ก็มิโอริมีส่วนช่วยในการทำซิงเกิลนี้เยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะประสานงานกับทางครูเต้นญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าแปลเนื้อไปให้ทางนู้น หรือว่าช่วยงานต่างๆนะคะ มิโอริก็ช่วยงานเยอะขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้เป็นรองกัปตัน บี ที ด้วยค่ะ เย้
เย้ กลับบ้าน
ขอขออนุญาตถามถึงชุดวันนี้หน่อย
ชุดวันนี้ได้เลยค่ะ พี่ฟอนคะชุดวันนี้เป็นไงบ้างคะ
มีความดอกไม้ไทย
อ่า ชุดวันนี้นะคะ หนูว่าจริงๆ เอกลักษณ์ของมันก็เรื่องสี น่าจะชัดเจนมากๆ เป็นแบบว่าสี บี เอ็น เค สี่สิบแปด สีม่วง
ดอกกล้วยไม้
ใช่ แล้วก็มีดอกกล้วยไม้บ่งบอกความเป็น ความเป็นความเป็น
บีเอ็น
บี เอ็น เคสี่สิบแปด
เค
มานี่ตรงนี้ค่ะ นี่แล้วเหมือนทุกคนจะมีชุดที่ไม่เหมือนกัน
อืม
คือแต่ละคนเห็นไหมคะ detail เนี่ยไม่มีใครเหมือนกันเลย ปกติแบบว่าเราจะมีเป็น pattern แบบว่าคนนี้ใส่เป็น pattern นี้ pattern นี้แต่ว่าใน สิบหก คนเซมบัสึคือทุกคนจะมีชุดเป็นของตัวเองเลยค่ะ
แต่ก็ไม่เหมือน
อาจจะมี pattern ใกล้กันบ้าง แต่ว่าตัวส่วนบนกับส่วนล่างจะแบบสับกันให้แปลกันว่าไม่ทุกคนแบบไม่ซ้ำกันเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ อืม
เป็น detail เล็กๆน้อยๆลองไปสังเกตกันดูนะคะ อันนี้น่ารักมาก
ใช
จะมีจะมีความคล้ายซิงเกิลเก่าไหมไอ
มี่ ข้อมือ
มีเออไม่ได้ตั้งใจให้คล้ายแต่ว่าออกมาคล้ายเพราะเป็นความชอบของเชอค่ะ
ตัว
<laughs> เป็นซิงเกิลที่ค่อนข้างตามใจเชอสูงมากเหมือนกันอีกหนึ่งซิงเกิลนะคะ ก็เรียกว่าเป็นซิงเกิลที่มีส่วนร่วมในการทำตั้งแต่แรกแล้วก็ คัดเลือกแบบออกแบบเลือกเพลง ดูแลเรื่องเซมแล้วก็เสนอผู้ใหญ่เขาว่าอันนี้โอเคแบบนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้าง happy กับกับความชอบตัวเองก็ชอบหางปลาพี่สไตลิสต์เขาก็จัดมาให้เป็น <laughs> เป็นทีมที่ออกแบบมาให้แล้วก็อยู่ดูแลพวกเรามาตั้งแต่อะไรซิงเกิลที่หนึ่งเลยค่ะไอตากาต้าเลยนะคะก็ยังทำให้อยู่จนทุกวันนี้ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ยังคงเอ็นดูหนูด้วยนะคะ ก็หลายๆคนก็กลับมาทำหรือว่าทำให้แบบว่าเหมือนรู้ใจกันอยู่แล้วอ่ะเขาก็เลยแบบเชื่อเอาเนี้ยสิอย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยพี่ทำลายแบบนี้นะพี่ออกแบบมาแบบนี้แล้วก็ฟังสิ่งที่เชอคอมเมนต์กลับไปอยู่ตลอดเลยคอยปรับแก้ให้ตลอดเพราะสิ่งนี้ค่อนข้างฉุกละหุกพอสมควรในการทำหลายๆอย่างเวลาน้อยมากค่ะเพิ่งเรียนท่าเต้นกันเมื่อต้นเดือนเองค่ะ
อืม
ใช่ท่าเต้นเพิ่งได้ก็คือทางญี่ปุ่นออกแบบให้ซึ่งอันนี้ต้องเป็นทางผู้ใหญ่นะคะทางผู้บริหารเราก็คือแบบเอ้ยอยากให้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นมากๆก็ขอให้เป็นครูญี่ปุ่นเป็นคนออกแบบท่าเต้นให้นะคะพี่ต้อมก็ ให้ให้เป็นแบบว่าจนวินาทีสุดท้ายพวกหนูก็ได้เลยค่ะพวกหนูก็เรียกว่าซ้อมกันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเองไม่ไม่เกินสองอาทิตย์ถึงไหม
ค่ะ
ก่อนไปก่อนที่พวกหนูไปงานไทยเฟสกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีด้วยแล้วก็กลับมาซ้อมกันเพิ่งไม่นานมานี้เองแล้วก็เพิ่งมาถ่าย เอ็ม วี ค่ะอืม
อย่างในวันนี้อ๋อ
บอกว่า member ต้องเก่งมากๆ เป็นไงคะ ได้จำท่าอย่างรวดเร็วน้องแอลเป็นไง
ก็ค่อนข้างจะกดดันว่าจะทำได้ไหม เพราะว่ามันมีแบบระยะเวลาที่รวดเร็วมากเลยค่ะ แต่ว่าก็พยายามฝึกซ้อมอยู่ตลอดให้ตัวเองมั่นใจขึ้น
เก่งมากพี่พี่ๆคนอื่นล่ะคะ เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
พูดพูดถึงพี่เชอร์ก็ได้ลูก พี่เชอร์ละรุ่นมีรุ่นรุ่นสองอะใครเป็นตัวแทนพูดถึงพี่เชอร์หน่อย
อ่ะมินมินเดินออกมาอ่ะมินมินก็ได้ค่ะ
พี่พรั่งพรูไปหมดแล้วที่ญี่ปุ่นพี่มินร้องไห้หมดแล้ว
ก็สำหรับซิงเกิลนี้เป็นเพลงที่เป็นซิงเกิลพี่เชอร์เนอะแล้วหนูก็รู้สึกว่า ตอนเต้นกับพี่เชอร์แล้วเหมือนหนูก็อยู่ข้างหลังพี่เชอร์อะไรเงี้ยแล้วเหมือนเราก็ยินดีกับพี่เชอร์ที่พี่เชอร์จะแบบว่าเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็เป็นการส่งท้ายเพลงที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เห็นพี่เชอร์แบบว่ามีความสุขในทุกๆขั้นตอนในของเพลงนี้ หนูรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ใช่เพลงแบบน่ารักมันเป็นเพลงแบบว่าความหมายทุกๆ อย่างมันแฝงไปด้วย ความหมายที่พี่เชอร์อยากจะสื่อสารทั้งตัว member เองที่อยู่หรือว่าอยู่ต่อด้วยแล้วก็แฟนคลับที่จะ support น้องๆต่อไปอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่มีความหมายมากๆ แล้วก็อยากทำให้เป็นเพลงที่ดี แล้วก็เป็นความทรงจำของพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ตลอดไปค่ะ
รุ่นสามรุ่นสาม
รุ่นสามพูดถึง
อ่ะใครบ้างฝั่งนี้ไหมคะ
อ่าใครตัวแทน
โมเน่ไหมโมเน่โมเน่
โมเน่ก็ได้อ่ะโมเน่
ไม่ร้องไห้นะ
ค่ะโมเน่นะคะ ก็ความจริงหนูเป็นคนที่แบบว่าอ่อนไหวมากๆเลยค่ะ กับประเด็นพี่เชอร์เพราะว่าแบบว่าพี่เชอร์แบบว่าแบบคอยดูแลพวกเรารุ่นสามตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบพวกเรายังแบบไม่เคยเต้นมาก่อน ไม่เคยร้องมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอแบบว่าได้มาเต้นในเพลงนี้หนูก็คิดว่าเพื่อนๆรุ่นสามทุกคนน่าต้องดีใจมากแน่ๆที่แบบว่าเราได้มีโอกาสแบบว่าเต้นกับพี่เชอร์เต้นเพลงเดียวกับพี่เชอร์แบบเต้นอยู่ข้างหลังพี่เชอร์เต้นอยู่แถวเดียวกับพี่เชอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูก็เต้นอยู่ข้างหลังพี่เชอร์แล้วหนูก็รู้สึกว่า คือเหมือนแบบมันมีแบบพลังบางอย่าง <laughs> ออกมาจากข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะ แบบว่าพี่เชอร์เขาแบบว่าพยายามมากๆจริง ๆ ใช่ใน หก ปีที่ผ่านมาก็เลยอยากให้ซิงเกิลนี้ออกมาดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะพยายามตั้งใจให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็จะไม่ร้องไห้ค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะ
รุ่นสี่
รุ่นสี่
ทุกคน
มาเลย
น้องโมเน่จะรีบไหมจะรีบ
ค่ะเจนนี่นะคะ ก็นี่เป็นการติดซิงเกิลครั้งที่สองของเจนนี่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแถมยังเป็นซิงเกิลแกรนด์ของพี่เชอร์ด้วยก็ ตื่นเต้นมากค่ะ คือความรู้สึกหลาย ๆ อย่าง คือมันแบบเข้ามาในหัวทั้งดีใจเสียใจคือตอนนั้นคือมันแบบมีหลาย ๆ อย่างเข้ามาในหัวไปหมด แต่ก็ รู้สึกว่าแบบคือมันเป็นซิงเกิลแกรนด์ของพี่เชอร์ทั้งทีก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำให้เต็มที่มากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ เด็กอัจฉริยะจำท่าได้เยอะมากในในเวลาเดือนเดียวนะคะ
ขออนุญาตถาม
ค่ะ
ถึงผลงานละครกับหนังหน่อยเนาะ เอาเชอร์กับฮู
อ่าแปลว่าอันนี้เดี๋ยวสำรวม
อันนี้เดี๋ยว
โอเคถ้างั้นให้เจอฝากซิงเกิลนี้แล้วก็คอนเสิร์ตหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ถามเรื่องนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้เรามีการถ่าย เอ็ม วี ที่มีแฟนคลับมาร่วมจอยด้วยเนาะเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะแพนเค้ก
ลองเล่าถึงบรรยากาศการถ่ายทำเมื่อกี้ให้ฟังหน่อย
ค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าร้อนมากเลยค่ะ แต่ว่าทุกคนก็แบบร่วมมือร่วมใจกันอะไรเงี้ยทุกคนก็พกร่มมาแล้วก็พวกเราก็คอยเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับ แล้วก็พี่พี่วงโยเนอะใช่ที่มาร่วมกับพวกเราค่ะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ แล้วก็พี่พี่ๆทีมงานก็ support พวกเราได้ดีมากๆเลยค่ะ
จะขอมีคำถามนิดนึงครับจากเพลงสัญญานะเฌอปรางอยากให้แฟนคลับสัญญาอะไรนะเฌอปรางอยากสัญญาอะไรกับแฟนคลับแล้วก็ความสำคัญของคำว่าสัญญานะคืออะไร
สัญญานะจริงๆ เพลงตอนแรกจะชื่อว่าฝากด้วยนะค่ะ <laughs> เป็นคอนเซ็ปต์เพลงซึ่งแบบอ่ะมันตรงตัวเกินไปเราแบบเอ้ยเราเอาอะไรดีนะ เราก็เลยแบบเอ้ยงั้นเป็น สัญญานะแทนไหมว่าเออเราฝากด้วยนะคะ สัญญากันได้ไหมอะไรแบบนี้แทนนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าจะสัญญาอะไรไหมในเนื้อเพลงก็มีถามว่าขอฝากได้ไหม เป็นคำถามอยู่ตลอดนะคะไงก็แล้วแต่แฟนๆทุกๆท่านแล้วกันค่ะ ก็ตัวเชอนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่ก็บอกว่าคงจะเต็มที่ในเส้นทางต่อไปของตัวเชอ แน่นอนเราถึงเป็นการ support น้องๆ ในฐานะผู้จัดการวงต่อไปเรื่อยๆ ด้วยก็ทำเต็มที่ในส่วนนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ อยากให้น้องๆได้เต็มที่กับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้เติบโต เหมือนที่เชอได้เติบโตขึ้นมาในระยะเวลา หก ปีกว่านี้ขึ้นมาณปัจจุบันจากที่พูดออกสื่อไม่เก่งจนสามารถพูดออกสื่อได้ขนาดนี้หนูก็ว่าเฮ้ยหนูก็เติบโตมาเยอะเหมือนกัน <laughs> แล้วก็เลยแบบว่าอยากให้น้องๆได้เติบโตในเส้นทางสายนี้อย่างเต็มที่และมีความสุขรวมถึง ทำบ้านแห่งนี้บ้าน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปมีเป็นที่ยอมรับของผู้คนต่อไปเรื่อยๆ หรือมีความโด่งดังกลับขึ้นมาอีกแบบมาก ๆ เลยจากตอนนี้ที่แบบเป็นที่สนใจอยู่แล้วกับจากทุกๆคนก็อาจจะเป็นรุ่นต่อไป เพราะว่ารุ่นหนึ่งก็จะเหลือกันแค่สองคนเองจะเป็นรุ่นเออมีเกาหลี
อย่าเพิ่งหยดสิเรียบร้อย
ใช่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรค่ะเป็น ถ้าทุกคนฟังเนื้อเพลงก็อยากให้ทุกคนไปฟังเพลงแล้วกันค่ะ หนูใส่ไว้ในนั้นหมดแล้ว
เดี๋ยวไปคนแล้วนะ
นะคะ หนูใส่ไว้ในนั้นหมดแล้วจริงๆนะคะ กับทั้งฝากน้องๆ กับทุกคนฝากน้องฝาก บี เอ็น เค กับน้องๆ ฝากแฟนฝาก บี เอ็น เค กับแฟนๆ ฝากน้องๆ กับแฟนๆ ฝากน้องๆ กับพี่ๆสื่อฝาก บี เอ็น เค กับพี่ๆ ทุกๆท่านด้วย แล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาให้เอ็นดูกับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ฝากด้วยนะคะกับเพลงสัญญานะค่ะ
อ่า